สำหรับไอวอลเขียวถาวรนะครับกดแลกไปเลยนะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟกดตกลงไปได้เลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมสำหรับไอวอลเขียวตัวนี้รับเรียบร้อยนะครับได้กันถาวรกันยกเซิร์ฟเลยเสื้อตัวนี้เลยโคตรสวยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดี
Chegou a hora,
น้องๆเด็กไทยทุกคน ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่
solta o som.
อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม
Chegou a hora,
ช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับไอวอลเขียวลายยักษ์นั่นเองแจกฟรีๆได้กันถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับรวมถึงนะครับเสื้อแชมป์โลกนะครับทีม Phoenix Force นั่นเองนะครับวันนี้ก็แจกเหมือนกันนะครับผมรับยังไงนะครับรับฟรียังไงรับถาวรยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะครับการรับฟรีว่ารับยังไงต้องเล่นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับของฟรีในวันนี้นะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะมากนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยแน่นๆกันเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดต ทุกอันทุกชิ้นเลยนะครับมาเราไปดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมแรกที่อัปเดตเข้ามา สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่นะเป็นกิจกรรมตัวนี้อ่าตรงไหนนะพี่เลื่อนดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ตรง <coughs> ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็คือเป็นภารกิจนะครับเล่นครบสิบแมตช์นะครับก็ได้รับตั๋วฟรีๆไปเลยนะครับมีตั๋ว Diamond Royale นะครับมีตั๋วแลกเปลี่ยนปืนนะครับมีตั๋วสุ่ม อีโว นะครับรับอย่างละหนึ่งใบไปเลยนะครับก็คือเล่นสามแมตช์ห้าแมตช์สิบแมตช์เท่านี้เองนะเป็นกิจกรรมสายฟรีดีๆเลยนะครับผมแล้วก็ มีอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรม top up ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นลายสักนะครับลายสักยักษ์นั่นเองนะครับพร้อมกับพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะ
Chegou a hora,
ครับสำหรับกิจกรรม
solta o som.
top up นะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นกิจกรรม The Biker นะครับซิ่งเหนือการทะยานสี่ปีนั่นเองนะครับเป็นในส่วนกิจกรรมครบรอบฉลอง Free Fire สี่ปีนั่นเองนะครับก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรมนี้ด้วยนะครับก็คือกิจกรรมเล่นได้ง่ายครับผมก็คือสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยยี่สิบห้าเพชรนะครับสิบครั้ง สองร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับแล้วก็ถ้าหมุนได้ไหนเนี่ยก็จะได้ ของรางวัลอันนั้นเลยพร้อมกับนะครับ โทเค็นดาวนะครับเนี่ยเห็นไหมโทเค็นดาวก็จะอยู่ในส่วนของรางวัลต่างๆตรงนี้เลยนะครับผมเราสามารถนะครับมาแลกของรางวัลตรงนี้ เนี่ยก็จะมีท่าทางนะครับมี skin รถนะครับนี่แล้วก็ ice wall ท่าทางนะครับแล้วก็กระเป๋าล่มโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้พี่สุ่มให้ดูไปละสิบครั้งนะครับก็ถือว่า เกลือเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็น กิจกรรมอะไรนี่เลยนะครับเป็นชุดพี่หลามนะครับก็คือตอนนี้มาอยู่ในส่วน แลกไอเทมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็คือใครที่มีผึกคิตตันเนี่ยก็สามารถ แลกได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับหนึ่งเม็ดแลกได้เลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกอันนึงนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ ด่านครับผม ด่าน หนึ่ง วี หนึ่ง ตอนนี้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไง ก็คือโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับเป็นโหมด หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรสร้างห้องเลยก็คือเข้าไปเนี่ยก็คือจะสามารถ drop สุ่มหาคนเล่นให้มาดวลกับเรา หนึ่งหนึ่ง ได้เลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับผมประมาณนี้เลยที่อัปเดต เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมทีนี้มา เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนนะครับของฟรีกันดีกว่านะครับว่ารับยังไงนะครับสำหรับ skin ไอวอลเขียวยักษ์นะครับรับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเนี่ยแล้วก็ในส่วนชุดนะครับแชมป์โลก Phoenix Force นะครับรับถาวรเหมือนกันจะรับยังไงนะครับไป เราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปได้รับฟรีๆอีกห้าร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สมัครลิงก์ชมอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าโอเคจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมปุ๊บกดไปแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็ล็อกอ่าเติมเครดิตนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ตามเมาส์พี่เลยนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงจะได้รับห้าร้อยบาทฟรีๆนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สาม นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนนะครับตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆห้าร้อยบาทเลยนะครับพอโอนเสร็จไซเบอร์เสร็จเรียบร้อยก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ Spin เรียบร้อยอยู่ในกรงล้อ พี เจ เรียบร้อยแล้วนะครับคือมีให้วัดกันสองอย่างก็คือมีเครดิตแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองไปเริ่มหมุนกันเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับไปดูซิว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับเฮ้ย เฮ้ยไม่เลยไม่เลยไม่เลย เรียบร้อยครับผมพี่ได้เรียบร้อยครับผมยินดีด้วยคุณรับ ไอ ดี ท่าปักธงเรียบร้อยเรากดโอเคไปได้เลยนะครับจากนั้นก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็อ่า กดมาที่ตรงนี้ครับผมติดต่อตรงนี้เลยมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนี่เขาจะส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับช้าหมดอดได้นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดนะครับผมนะโอเคนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอวอลเขียวนะครับนี่ลายยักษ์เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหได้ถาวรในฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับใช้ยี่สิบห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับเป็นโทเค็นนะครับดวงดาวสีฟ้านั่นเองที่เราสะสมมานั่นเองวันนี้ก็คือเก็บสะสมโทเค็นได้คูณสามด้วยนะครับนี่รับได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เราแลกไปเลยนะครับสำหรับไอวอลเขียวถาวรนะครับกดแลกไปเลยนะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟกดตกลงไปได้เลยนะครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมสำหรับไอวอลเขียวตัวนี้รับเรียบร้อยนะครับได้กันถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับรีบๆมากดรับกันเลยนะครับกดรับไปเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนนะครับผมนี่นะครับเป็นผ้าปิดปากฟรีๆด้วยนะครับใช้สิบห้าโทเค็นเท่านั้นแล้วก็มีการ์ดทองกันด้วยนะครับที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าอยู่ตรงนี้นี่นะครับผม เล่นรับฟรีเสื้อแชมป์โลกนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นเสื้อทีม Phoenix Force นั่นเองนะก็คือเล่นครบสองชั่วโมงรับฟรีๆไปเลยนะครับก็จะเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่ดูดินะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับเป็นเสื้อ Phoenix Force นั่นเองนะครับเป็นไง โคตรเท่นะครับเนี่ยเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะครับ แจ่มจัดดูเด็เสื้อตัวนี้เลยโคตรสวยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับให้เก็บโทเค็นตรงนี้อ่าเห็นไหมนะวันนี้โทเค็นคูณสามเลยแล้วก็จะมีตัวละครฟรีๆที่พี่บอกไปนะครับราคาหนึ่งเพชรโอ้โหเหมือนได้ฟรีตามที่ จี เอ็ม บอกกดรับไปเลยนะครับผมสำหรับตัวละครฟรีๆครับผมปึ๊บเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆถาวรนะครับผมนี่นะครับผมก็โคตรเท่กันไปเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมตัวนี้นี่กดรับไปเลยโอ้โหของฟรีเยอะจัดนะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะจัดๆนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม top up กดรับไปเลยนี่เป็นไง กดรับรัวๆครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมนะครับรับชุด แชมป์โลกฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไอซ์วอลล์เขียวนั่นเองโอ้โหแจกยับๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับของฟรีนะครับก็คือได้รับกันยกเซิร์ฟเลยได้กันถาวรด้วยสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้บอกเลยว่าแจกยับยับแจกหนักแล้วก็กิจกรรมเข้าแบบแน่นๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับจะมีกิจกรรมฉลอง Free Fire ครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับหลายคนสงสัยว่าหมัดเนี่ยนะครับหมัดหมัดฉลองครบรอบสี่ปี Free Fire เนี่ยแจกฟรีหรือสุ่มนะครับตอนนี้พี่ก็ยังตอบไม่ได้นะครับก็คือตอนนี้รอข้อมูลจากเซิร์ฟนอกดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีนึงละกันนะครับแต่พี่ให้เดาเนี่ยก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้นะครับมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีอ่ะอยู่ในหัวพี่ตอนนี้แต่ว่า พี่ไม่กล้าพูดออกไปนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมแบบ เข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังว่าฟรีหรือไม่ฟรีนั่นเองนะครับใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมของฟรีต่างๆนะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง brees channel กันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้แบบจวดๆเหมือนเดิมทุกคลิปเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะครับว่าจะรีวิวอะไรหรือมีกิจกรรมอะไรที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่จะทำคลิปบอกน้องๆเลยนะครับหรือว่าใครมีปัญหาบงบักบงบักบักอยู่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปถาม จี เอ็ม ให้นะครับมาส่งไปส่งถาม จี เอ็ม ให้ส่งดาวไปถาม จี เอ็ม ให้นะครับผมเนาะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ